คันนี้สวย คันนี้น่าใช้ยังไงนะครับกับ Camry Hybrid นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบ ย่อมๆก่อนเรียกน้ำย่อยนะดูภายในได้เป็นโทนสีดำสวยงามมีแอร์หลัง นะมีม่านข้างกรองแสงมีม่านหลังไฟฟ้า นะครับ มือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับ และภายในสุด luxury นะครับ รวมถึงช่วงล่างที่ดีมากๆของ Camry คันนี้ นะพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ มี wireless charge โหมดการขับขี่มีมาให้ สี่ โหมดเลยนะครับ พร้อมหลังคาซันรูฟพี่ คันนี้คือ All New Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ Navigator นั่นเองนะครับ รถสวยๆ แบบนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัด กว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ซิมชาเลิศนะครับ วันนี้เอา Camry ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยมารีวิวให้ชมนะครับ คันนี้คือ All New Camry นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Navi นั่นเองนะครับ ตัวรถจะได้สีดำ ตัวรถจะได้สีดำนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนกลางๆนะครับ ราคาเสนอขายไปพิเศษมากนะ Hybrid ปี เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำเลยนะครับว่า เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ คันนี้ Hybrid นะครับการันตีแบตเตอรี่ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยได้สีดำเดิมๆโรงงานเลยพี่จุดหลักๆของ Camry Hybrid นะครับ นะรูปทรงรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็ความประหยัดนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ มาพร้อมตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ กับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานควบคู่กับตัวเครื่องยนต์นั่นเอง นะทำให้รถคันนี้นะครับ มีแรงม้าสูงสุดนะครับ ถึง สองร้อยห้า แรงม้านะครับ นะสองเอ้ยสองร้อยห้าแล้วสองร้อยสามสิบ กว่าแรงม้านะ แรงม้าเดิมก็คือ สองร้อยห้า แรงม้าอยู่แล้วกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ มันเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย คนละตัวกับที่เป็นเบนซินนะ นะครับ ตัวนี้เขาผลิตมาให้มัน combo กับตัวไฮบริด นะครับ ตัวรถสีดำสวยเดิมโรงงานนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ แอล อี ดี มีให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยแบบนี้ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม คันนี้ เจ็ดเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ครับ เจ็ดเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน พี่ได้รถสีดำ นะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ตรงรุ่นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คิ้วกระจกเป็นโครเมียมหมดเลย นะครับ คันนี้รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ล้อแม็กเนี่ยไม่บุบไม่เบียดเลยนะ รถเดิมๆ สวยๆ ชุดกันชนชิดเลย นะโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียม นะครับ รถสวยๆ นี่ดูดิสเบรกดูกันชนนะครับ ชิดแบบนี้เลยพี่ ชิดแบบนี้เลยนะ ไฟท้ายนะครับ เป็นตัว แอล อี ดี นะครับ ถ้าเป็นรถไฮบริดนะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี หมดเลย นะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ สี่ จุด เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ สี่ จุด นะครับ ไฟทับทิมซ้ายขวามีให้นะครับ ตัวนี้ฝาท้ายนะครับ เปิดได้ สาม แบบนะครับ สาม ระบบนะครับ จะเปิดเป็น manual ก็ได้นะ จะเปิดจากรีโมทก็ได้ หรือจะเปิดจากคนขับก็ได้นะครับ สะดวกสบายมากๆนะ หากถ้าเราถือของอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็กดจากรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าแบบ ไม่สะดวกที่จะเอื้อมมือออกไปนะครับ ก็สามารถใช้รีโมทสั่งเปิดฝาท้ายได้เลย นะ เปิดไปฝาท้ายมันไม่ดีดนะ ตัวนี้ฝาท้ายมันจะมีตัวช่วยผ่อนแรงอยู่ นะครับ พี่ดูสีตัวรถครับ เหลี่ยมสันชัดเจนนะฮะเงาแวบเลย Camry คันนี้นะคือเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับเงินเดือน สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบพี่เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า พี่ได้รถ segment ใหญ่ช่วงล่างดีแบบนี้ไปใช้งานนะครับ Camry เหมือนนั่งอยู่บนก้อนเมฆอะพี่ คือต้องบอกว่ามันนิ่มมาก นิ่มจริงๆช่วงล่างดีมาก นะครับ แล้วรถที่เป็นไฮบริดนะข้อดีของเขาคือสตาร์ทเครื่องนะครับไม่ต้อง warm ครับพี่ สามารถขับได้เลย สามารถขับได้เลยไม่ต้อง warm เครื่องนะครับ นะไม่ต้อง warm เหมือนเครื่องยนต์สันดาปนะถ้าเครื่องยนต์ถ้าแบตเตอรี่น้อยปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะตัด เป็นระบบ ไฟฟ้านะตัดจากไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์ทำงานแบบนี้ นะครับนะรถสวยเดิมบางนะซีลเซิร์นเดิมหมดนะครับที่เก็บของอย่างกว้างเลยพี่ Camry เนี่ยใส่กระเป๋าได้เยอะ ใส่กระเป๋าได้เยอะมาก นะครับใครสนใจคันนี้นะครับมาดูรถทดลองขับได้เลยนะพี่มีนบุรีสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งครับหนึ่งครับบริษัทธอร์ออโต้นั่นเอง นะ box set เครื่องมือแม่แรงเขาเก็บอย่างดี นะครับพวกซีลต่างๆนี้เดิมหมด เดิมหมดเลยพี่ นะรถของเราเนี่ยคัดเกรดคุณภาพมาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องโครงสร้างตัวรถนะครับเนี่ยหยิบเปิดให้ดูได้ทุกจุด นะล้อแม็กก็ไอ้ล้ออลอยไม่ใช่ล้ออลอยไม่ใช่ล้ออลอยเอ้ยล้ออะไรเออขออภัยครับล้ออะไรก็เป็นล้อแม็ก นะพูดเร็วไปนิดนึง นะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับเนี่ยโครงสร้างสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่รถสวยพวกซีลทุกอย่างต้องสวยเดิม พวกซีลทุกอย่างเนี่ยต้องสวยเดิม นะต้องสวยหมด นะครับรถเนี่ยมันจะมี shape ของมันนะดูจากฝาท้ายก็ได้เนี่ยมันจะมีความเงาความงามของมัน นะครับเส้นแสงของตัวรถนะทุกอย่างนะครับตรงตรงเป๊ะ นะครับอย่างเช่นคันนี้เลยพี่เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ได้เลยนี่ม่านข้างนิรภัยนะม่านข้างกรองแสง กระจกเดิมทุกบานนะมีล็อกกระจกเด็กให้เรียบร้อย นะครับมีม่านข้างมีม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นโทนสีดำหมดเลย เป็นโทนสีดำทั้งหมด นะครับที่พักแขนมีให้นะถ้าเป็นตัวพรีเมียมที่พักแขนจะ สามารถปรับเบาะได้ปรับแอร์ได้ปรับวิทยุปรับม่านได้นะครับถ้าเป็นตัวพรีเมียมอันนี้คือตัว Navi นะครับดูเม็ดอาร์ครบถ้วนพี่ดูดิ สวยขนาดนี้พี่ ฟรีดาวน์แน่นอนครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะพี่ทักหรือโทรเข้ามาก่อนได้นะครับว่ารถยังอยู่ไหมรถยังอยู่ไหม นะครับ นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าสวยๆมีดันหลังมีอะไรให้เรียบร้อย จริงเหรอ เอา มีดันหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับรถสวยเดิมบาง นะมาพร้อมหลังคาซันรูฟ นะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ นี่สวยกิ๊บเลย พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะครับมีล็อกความเร็ว นะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วระบบเกียร์ paddle shift นะครับมีให้หมด นะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมแท่น wireless charge นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ มีเกียร์สปอร์ตให้นะครับ โหมดการขับขี่ก็มี Eco Normal นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตนะ รวมถึงโหมด อี วี ด้วยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายนะ ถ้าเรื่องการใช้งานนะ พวกพวงมาลงพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยเลี้ยวดีหมด Camry ถือว่าเป็นรถ segment ที่ต้องยอมรับเลยว่า ดีจริงๆ ดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวก่อน Minor Change หรือว่าจะเป็นตัวนี้ หรือว่าจะเป็นโฉมปัจจุบัน นะครับ เป็นรถที่ดีมากๆ เรื่องสมรรถนะนะครับ สมรรถนะสูงจริงๆนะสำหรับ Toyota นะครับ All New Camry นะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid นะครับ ดูห้องเครื่องดีครับ สวยๆ ปิ๊งๆ เลย เนียนกริป นะครับ แถบสีเขียวทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเบ้าหัวโช้คเดิม เบ้าหัวโช้คเดิมนะครับ รถเดิมมากเลยคันนี้นะ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ ใครหาอยู่นะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ โทรมาสอบถามก่อน Camry ผมมีเยอะนะครับ แต่สีดำเนี่ยก็ต้องย้ำก่อนว่ามันหายากจริงๆนะมันหายากจริงๆนะตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เป็นตัวแปลงระบบไฟ นะครับ จากตัวแบต นะบางทีมันรถตัวนี้มันจะเป็นพอแบตหมดถ้าแบตอ่อนใช่ไหมมันจะเอาเครื่องยนต์เนี่ย ทำงานเพื่อปั่นไฟเข้าไปชาร์จแบต นะครับ คือถ้าเราเร่งเหยียบอัตราเร่งปกติคงที่อย่างเงี้ยสักแปดสิบอย่างเงี้ย เครื่องยนต์ก็จะทำงานน้อยลงจ่ายร่วมกับตัวไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเรากด kick down หรือเราขับในความเร็วสูงมากๆ เครื่องยนต์ก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพ นะครับ มันทำให้แบบพอมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยด้วยเนี่ยโอ้โห มันจะทำให้แบบรถเนี่ยวิ่งดีมาก นะ มันจะวิ่งแบบ มันวิ่งเร็วแล้วมันวิ่งเงียบอ่ะ มันวิ่งเร็วแล้วมันวิ่งเงียบ มันไม่ได้แบบ กระชากปูดปาดปูดปาดแต่ขับสนุกแต่ขับสนุกจริงยอมรับเลย นะครับ อัตราเฉลี่ยนะ อัตราสิ้นเปลืองนะ เท่าที่ผมเคยขับได้นะ ตอนนั้นนะอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลลิตร ขับอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แช่มาชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ All New Camry สองจุดห้า Hybrid Navi นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ